สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็รอเพื่อนๆ สมาชิกเข้ามารับชมสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือร่วมพูดคุยนะครับคอมเมนต์ กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะ นำสูตร ต่างๆนะครับจาก งวดที่แล้วมา นำเสนอให้เพื่อน ได้เป็นแนวทางกันนะครับใน งวดนี้นะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูนะครับสูตร งวดที่แล้วนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนๆก็ทราบกันไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุด วิเคราะห์3ตัวบนนะครับที่ นำเสนอไปในงวดที่แล้วนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนๆก็ทราบกันไปแล้วนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ919นะครับ หลักร้อยนะครับ ก็เดินต่อนะครับ เข้าที่9นะครับ หลัก10นะครับ ก็เข้าสลับกับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับก็มีทั้ง9และ1นะครับ ส่วนแต้ม2ตัวบนนะครับ ที่นำเสนอไปนะครับก็เข้า ที่แต้ม0นะครับ ก็มี91นะครับก็เข้าตัวกลับ ก็ถือว่าแต้มถูกนะครับ ส่วนแต้ม3ตัวบนนะครับ ก็ไม่มีแต้ม9นะครับก็ถือว่า หลุดนะครับ ชุด2ตัวบนนะครับ ก็มาที่ 91 นะครับก็เป็น ตัวกลับนะครับ แต่ว่าไม่ได้ จับ ให้เพื่อนนะครับก็จับ ตัวที่ มันไม่ถูกนะครับ ส่วนเด่นบนนะครับก็เดินต่อนะครับ ก็มาที่9และมาที่1นะครับ ใครที่ติดตามสูตรนี้นะครับก็ เข้ามา5งวดติดแล้วนะครับ ก็สามารถ ติดตามสูตรนี้ได้นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว มาดูสูตร2ตัวล่างนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนก็ทราบ กันไปแล้วนะครับ ผลรางวัลนะครับออก5 8นะครับ สูตรเพิ่มเติมสูตรนี้นะครับก็เข้า ที่ตัวกลับนะครับ ก็เข้าที่85นะครับ ส่วนแต้มนะครับที่นำเสนอไปนะครับก็ เข้าที่แต้ม3นะครับ แต้มนะครับก็ถือว่าแต้มยังเดินอยู่นะครับ งวดที่แล้วก็จับแต้มให้เพื่อน ผิดนะครับก็ไปเอา แต้ม6แต้ม8แต้ม1นะครับแต่ว่า ออกแต้ม3นะครับ ส่วนหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามสูตรนี้ก็เดินต่อนะครับ ก็มาที่8หลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะ นำเสนอในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาดูสูตร หลักๆนะครับก็จะมีสูตรหลักร้อยบนหลัก10บนแล้วก็ หลักหน่วยบนนะครับ มาที่สูตรแรกนะครับสูตร หลักร้อยบนนะครับ ผลรางวัลนะครับออก 919 นะครับ ก็มาที่ 9 นะครับงวดที่ 23 นะครับ มาที่ 9 หลักร้อยนะครับ มาดูสูตรที่ใช้คิดคำนวณ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ สูตรนี้ จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยหน้าที่1นะครับ2ครั้ง บวกหลักร้อยท้ายที่1บวกหลักหน่วยท้ายที่1นะครับ ผลคำนวณนะครับจากงวดที่แล้วเท่ากับ36ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข6มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 6บวกเพิ่มไป1นะครับได้7เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 7บวกเพิ่มไป2ได้9เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 9บวกเพิ่มไป1ได้10ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0นะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่4 0บวกเพิ่มไป3ได้3นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่5ผลรางวัลนะครับออก919นะครับ ก็มาที่9หลักร้อยนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ จากผลคำนวณนะครับเท่ากับ42ก็จะใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลข2มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 2บวกเพิ่มไป1ได้3เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 3บวกเพิ่มไป2ได้5เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 5บวกเพิ่มไป1ได้6เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 6บวกเพิ่มไป3ได้9นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่5จากผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดก็จะเด่น2 3 5 6 9ประจำงวดวันที่2นะครับ เดือน5ปี65 มาดูที่หลัก10นะครับ ผลรางวัลนะครับออก 9 1 9 หลัก10นะครับก็ถือว่า ไม่มานะครับเพราะว่าไม่มี1แต่ก็อยากจะนำเสนออีกงวดหนึ่งนะครับ ว่า9นะครับงวดที่แล้วก็จับชุดกับหลักหน่วยนะครับก็เข้า ที่ตัวกลับนะครับ91งวดนี้ก็ อยากมานำเสนออีกงวดหนึ่งนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสูตร หลัก10บนสูตรนี้นะครับจะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้ง บวกหลักหน่วยบน2ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่2บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่2บวก1นะครับเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ32นะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข2มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 2บวกเพิ่มไป2ได้4เป็นตัวเด่นตัวที่2 4บวกเพิ่มไป3ได้7เป็นตัวเด่นตัวที่3 7บวกเพิ่มไป2ได้9นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่4 9บวกเพิ่มไป1ได้10ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5งวดถัดมานะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ54ก็จะใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลข4มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 4บวกเพิ่มไป2นะครับได้6เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 6บวกเพิ่มไป3นะครับได้9เป็นตัวเด่นตัวที่3 9บวกเพิ่มไป2ได้11ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1มาเป็นตัวเด่นตัวที่4 1บวกเพิ่มไป1ได้2นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่5จากผลคำนวณนะครับก็จะเด่น4 6 9 1 2นะครับ ประจำงวดวันที่2นะครับ เดือน5ปี65นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสูตรหลัก หน่วยบนนะครับ ผลรางวัลนะครับออก 9 1 9 งวดนี้นะครับก็มาที่ 9 หลักหน่วยนะครับ มาดูสูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้ หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าที่2 2ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่1นะครับบวก1เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับจากงวดที่แล้วเท่ากับ39ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข9มาเป็นตัวเด่นตัวที่1 9บวกเพิ่มไป1ได้10ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0นะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่2 0บวกเพิ่มไป1ได้1เป็นตัวเด่นตัวที่3 1บวกเพิ่มไป3ได้4เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 4บวกเพิ่มไป1ได้5เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5ผลรางวัลนะครับออก9 1 9นะครับ งวดนี้ก็มาที่9หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ จากสูตรนะครับ3บวก3บวก9บวก8นะครับ บวก2บวก2บวก3บวก1เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ31นะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลข1มาเป็นตัวเด่นตัวที่1 1บวกเพิ่มไป1ได้2นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่2 2บวกเพิ่มไป1ได้3เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 3บวกเพิ่มไป3นะครับได้6เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 6บวกเพิ่มไป1ได้7นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่5จากผลคำนวณนะครับก็จะเด่น1 2 3 6 7นะครับ ประจำงวดวันที่2นะครับ เดือน5ปี65ก็จะมาจับชุด คร่าวๆนะครับให้ เพื่อนๆได้นำไปพิจารณากันนะครับ หลักร้อยนะครับจาก ผลคำนวณงวดล่าสุดนะครับ ก็จะเด่น2 3 5 6 9นะครับ หลัก10นะครับจาก ผลคำนวณนะครับก็จะเด่น4 6 9 1 2นะครับ หลักหน่วยนะครับ จากผลคำนวณงวดล่าสุดนะครับก็จะเด่น1 2 3 6 7 จากนั้นนะครับเราจะ นำหลัก10แล้วก็ หลักหน่วยนะครับมา จับชุดกันก่อนนะครับก็จะได้25ชุดดังนี้นะครับ หลัก10ที่เป็น1นะครับก็จะได้41 42นะครับ43 46 47หลัก10ที่เป็น6นะครับ ก็จะได้6 1 6 2 6 3นะครับ6 6 6 7หลัก10ที่เป็น9นะครับก็จะได้91 92นะครับ93 96 97หลัก10ที่เป็น1นะครับก็จะได้11 12 13 16 17นะครับ แล้วก็หลัก10ที่เป็น2นะครับก็จะได้21 22 23นะครับ26แล้วก็27นะครับ ก็จะได้25ชุด ดังนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะ มาคัดนะครับจาก แต้มเด่นนะครับที่ เข้านะครับจากงวดที่แล้ว ก็จะเป็นแต้ม10หน่วยบนนะครับ ก็จะมาคัดให้เพื่อนๆในคลิปถัดไปนะครับเพราะว่า แต้มยังไม่คำนวณนะครับ ก็ฝากเพื่อนที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับหรือว่ากดกระดิ่งไว้จะได้ มาอัปเดตนะครับคลิปใหม่ๆแล้วก็สูตรใหม่ๆนะครับที่ ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ